สวัสดีวันฝนตก
วันนี้วันนี้มา มาตกปลาที่แสมสาร เออมาไต่เต่า
ไอ้ต้อ
เอ้ยไต่ต้อไต่ต้อด้วยไต่เต่าไต่เต่าจอดอยู่นู่นเออไต่ต้อไต่ต้อแล้วก็น้องเบน นะแล้วก็มาที่ของงานผมครับผมนี่ ผลงานวันนี้ครับ ตก ตกอะไรก็ เดี๋ยวถ่ายดูผลงานอีกทีนะครับผม
นกกินปลาอยู่อะ
ครับ ครับตอนนี้ผมอยู่นี่แล้วเราสันฉลามครับนี่ สันฉลาม
ถ้าขึ้นหน้าน้ำไม่เห็น
อ่าโอ้ในที่สุดก็มาถึงสันฉลามแล้วนะครับ อ่าเตรียมตัวจะตกปลาแล้วนะครับ
เจ้ากล้าเปล่า ก็ไประหว่างกลาง แล้วแล้วปาด กลาง
นี่สายต้อ
ไอพี่เดินสะดวก
มาได้นะสายต้อ
แล้วตะโกนบอกไว้ว่าผมเรือสจเบน
นี่ฮะ เดี๋ยวลงคันเบรกก่อนนะครับผมยังไงเดี๋ยวนี่ไปใหม่
โอ้ยโตใต้ท้องเรือ
เอาพี่โจ้ได้เหาฉลามครับผม
ไม่ต้องเอาผมไปลงนะ
เอ <laughs> ไม่ลงอันนี้ลงกันเอง <laughs> ลงเลยอายเขาหน่อย เฮ้ยไม่ได้ผมไม่ลงแล้วอย่างเงี้ยผมก็อาย ครับ
กดไงโอ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ เดี๋ยว
เกี่ยวเบ็ดให้เรียบร้อย
สุดยอด
อ่าพี่ ทำวิดีโอพี่
เออถ่ายวิดีโอ
โอโอจับอ๋อ
เอ้าคลิปหายแล้วร่วง
ไม่ใช่หรอกของผมเมื่อกี้ปลา
เหรอเมื่อกี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยปัดดึงแรงอย่างนี้เหรอ
อุ้ยสิผลดึงเลย
พี่มันถ่ายอยู่อ่ะ
เออถ่ายเลย
พี่จับจับจับนี่จับนี่จับกุ้งอ่า
สวยงามครับเมื่อกี้เป็นไงเย่มาไม่ทันถ่าย
หันหน่อยหันหน่อย
ถ่ายคลิปหรือถ่ายวิดีโอ
เออถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ฮะ อ่าลูกพี่หันหน่อยหันหันนะครับหันหันข้างหน้าออก อ่าอ่าอีกฝั่งนึงครับอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
โอ้โหใส่นี้สวยงาม
หันหันอย่างนี้ นี่ โอเค
thank you หลาย
นี่ครับหมึกนะฮะ
ขอบคุณครับผมนี่
หมึกหอมสันฉลามนะฮะ
น้องเบ้นพานทะเล
นี่นะฮะสันฉลามฮะ
เออนี่ถ่ายถ่ายพี่บังพี่บัง
นี่ครับ
ซาซิมิหมึกครับ
โอ้ขอบคุณไต่ต้อมากวันนี้
นี่ครับ
ใส่เว้นแต่ใส่เว้นที่มันตก
นี่ครับ ไปครับสู้ๆครับ
เดี๋ยวเอาออกแล้วก็ถ่ายรูปเลื่อนได้ไหมรูป
ใช่พี่มันกดยังไงผมไม่เคยใช้
เอาแล้วน้องเบนตอนนี้
หมึกสลามฮะ
เอาละครับน้องเบนพูดเลย
หมึกสลามฮะหมึกสลามฮะ
ตกลงใครลูกพี่ลูกน้องเนี่ยครับไต่
มันหลอกให้ผมมาพามาหมาย
อ๋อหน้าเบนซ์บอกเข้าเลยพี่เบนซ์ขอให้พี่
เอ อ
อันนี้เรียกดันโลนะไซดันโล
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าพี่อะไรพี่ต้อพาผมมาฆ่าซะแล้ว
เออไม่เป็นไรไม่ปลาปลาปลาไม่กินปลาหมึกกินยังดี
ยังพูดอยู่เลยโอ้เสียงเป็นไง เสียงหวานครับแม่สายห้วานสายหวาน
โอ โอ้มันสู้มันสู้มันสู้
ใหญ่กว่าเมื่อกี้นั่นแหละ
โหนี่พานปลาหมึกแท้ๆเลยพานปลาหมึกมาแท้ๆเลยเนี่ย
เออ
ทิปรันนะฮะ
ไต่หลงกลเห็นป่ะ
ตัวหลอก
เดี๋ยวหลอกกับนี่ไต่เบนซ์เอาไต่เบนซ์มาสนุกเองเลยเนี่ยคนเดียวเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันก็เอาเดี๋ยวมันเอาเรือเล็กมา
พี่ต้า
ดูมันออกดูมันออกโอ้ดูมันออกเดี๋ยวช้อนให้เขาด้วยนะ
เรือเล็ก
ได้อยู่
ได้ได้
เออช้อน
โอ้เสี่ยวแม่งหลุดว่ะ
เอาเอาอยู่เอาอยู่
พี่ต้ามันเกี่ยวนิดเดียวเอง
ได้แล้วสีขนก็กิน
พี่ขนก็กิน
ไหนอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาแล้วเอาแล้วไม่รู้จะถ่ายใครแล้วชิบหายแล้วโอ้นั่น
เฮ้ยสีขนกินแล้วเฮ้ย
ถ่ายเยอะสีขนแล้ว
เฮ้ยติดแล้วนี่ไงชิบหายแล้ว
ถ่ายถ่ายถ่าย
เดี๋ยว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  มาช่วยก่อนมาช่วยก่อนพี่เจ้า
เก็บเป็ดกันด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ปลาหมึก
มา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 
ป๋าครับ
เดี๋ยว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 เอานี้
ช้อนตูดนะครับป๋า
เนี่ย
ป๋าช้อนตูดนะป๋า
นี่สีขน
ป๋าช้อนตูดนะครับช้อนตูดนะ
ไต่ต้อ
มันกระเด็นใส่น้ำอ่ะโอ้โหน้ำแม่งเชี่ยวเว้ย
ป๋าป๋าเอาเอาเข้าเอาเข้าก่อนโอเคหันไปข้างนอกหันไปข้างนอกป๋า
โอ้โห
ลอง
อ่าเอาไว้งั้นอ่ะ
เว้นถามหาอะไร ลองลมอ่ะ
อ่าขอบคุณครับป๋า
สวยเลยไต่ต้อโอ้โหสายหวาน
ยอดครับ
อันไอ้แข็งก็มันไม่ได้ปลาพวกนี้ปากมันบาง
แล้วเกี่ยวให้ป่าบ้างดีแบบ
นี่ครับนี่ครับ
แต่ต้อใช้เบ็ดกี่เอเท่าไหร่อ่ะ
เบ็ดเบอร์สิบ
เบอร์สิบใช่ป่ะ
อันนี้เบอร์ศูนย์
เนี่ยลอยอีกแล้ว
โอ้ย
เอ้ย
มาครับพี่ วิ่งวิ่งอันนี้ล่องลม
ดึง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 
ได้เป็นร่องลม
ดึงเอาเอาหน้าขึ้นมา
ลงไป
กี่ตัวสายเนี่ยตัวเดียว จะเกี่ยวเกี่ยวอะไรกี่เบ็ดสองตัวเหรอ
เบ็ดเบ็ดตัวเดียวเนี่ยเป็นร่องลมมาแล้ว
โคตรใหญ่อะ
โอ้โห มาแล้ว
ทอดแล้ว ล่องลมนะฮะล่องลมนะฮะไม่ใช่ล่องนมนะฮะล่องลมนะฮะ
เนี่ยสวยงาม
เกี่ยวเกี่ยวสดนะครับ
ไหนโชว์หน่อยไหน
หัวหมึกครับหัวหมึกพี่
อ๋อ
ปล่อยไปแล้วก็
เบน
ครับ เรียกปลาอะไรนะต่ายนะ
เล้งครับ
เด็กเล้ง เด็กเล้งเข้าแล้วโอ้โหยาวปื๊ดเลย
เล้งไปแล้ว
กี่วัดกระเท้าผมเนี่ย ยาวปื๊ด นะปลาพี่
เยอะด้วยอ่ะ
เนี่ยเป็นฝูงเลย นี่ยกกำลังมีคันอยู่ครับ โจ โอเคแค่นี้ก่อนครับ ว้าวเลย
โอ้ถ่ายรูปซาซิมิลงในเฟซด้วยนะลาไอ้ลงเฟซอะ
อืม นี่ถ่ายวีดีโอก่อน
อุ้ยหมึกยังไม่ตาย
มาพักผ่อนครับตอนนี้
อ้วนเลยเว้ย
นี่มีบรรยากาศ
อ่ะป๋าขอนั่งลงเดี๋ยวผมทำนี่อะไรป๋านั่งคุยกันก่อนก็ได้
แต่สักพักหนึ่ง ถึงสักพักหนึ่งเบื่อตกปลาแล้วจะดำน้ำแล้วดูปลาปะการัง
บอกแป๊บนึง อ่ะ ครับเอาเลย
บรรยากาศเรือครับเรือของน้อง ไต่ไต่ต้อกับน้องเบส
ไอ้
เฮ้ยพี่หนุ่มโทรมาด้วยนี่หว่า
โอ้เดี๋ยวเขาต้องโทรอยู่แล้วนะ ใช่ อ่า ซาซิมิอ่ะ ผมกินปลาหมึกสดครับ
ตายแล้วพี่
เอาแล้วใส่โชว์หั่นแล้ว
เฮ้ยมันมากินมากินเหยื่อเว้ย ปลาอะไรวะเนี่ย
ประกับครับ ประกับลายเสือ
เมียไม่ได้ไปทำงานเว้ย
เนาะ
เออ บอกฝนที่บ้านตกหนักแรงมาก
อืมฝนช่วงนี้แรง
เลยลาเลย
หนักกว่าไม่รู้ไม่ได้แบก
ถ่ายรูปถ่ายคลิปมาแล้ว นี่ฝีมือสายผมครับไตต้อ มาแล้วเรือนี่มา ทางยุบ ทางยุบโชว์ ดูดิเป็นไง
อืม
ขอดูสีหน้าทำสีหน้าให้หน่อยเลย
เอาเนี่ย
ขอบคุณครับพี่
ซาซิมิ
อืม
อืมมาโอ้
กินก่อนเลยนี่
อืม
ซาซิโมะ
อืม
เรื่องเนี้ย
อ่า
ใส่มาใส่ ใส่มา
ไม่ไม่คนนี่มัน
ชวนกูกินปลาหมึก
โอเคเดี๋ยวกินก่อนนะครับผม
กูเห็นทุกวัน
จ้าสวยงาม
แรกมันกินอ่ะ
สวยงาม เยี่ยมเลย
แต่ห้อง
เนี่ยเหรอ
อืมยิ้มหน่อยยิ้มดิ
โอ้โห
ยิ้มดิ
ยอดครับราชา
กุศ
อีกทีดิอีกทีดิ
อะไร
อีกทีดิดิ
กุศลาดครับกุศลาด